มีคนถามมาทาง YouTube ของ Club Master
ครับ
ครับ
ว่าเนี่ยลูกกอล์ฟแบรนด์ HONMA เนี่ย
อืม
คือว่ามันมีรุ่นไหนบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับ HONMA นะครับแบ่งได้เป็นเหมือนเป็นสี่ category และราคาถูกมากเลยนะครับโปรชานครับ บอกราคาแล้วจะแบบว่าจะอึ้ง มีสี่สีในหนึ่งกล่อง
เราก็อาทิตย์หนึ่งเราก็ตีสี่วัน
ครับ
วันจันทร์
ครับ
วันพฤหัส วันอังคาร
ครับ
แล้วก็วันพุธ
ต้องอย่ารอช้าเดี๋ยวเราต้องให้โปรต้องเนี่ยลองลอง test ให้ผม
ลอง test ให้
test เดี๋ยวลอง
ดูหน่อยลอง
ดูหน่อย
test
test ให้ดู
ใช่ครับ
ให้ดู
นิดนึง คือสรุปแล้วทุกอย่างที่ครบเครื่องหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว
พี่ทิงครับ วันนี้ต้องก็อยากจะมาหาลูกกอล์ฟนะครับว่า
ครับ ครับ
ตัวเองเนี่ยเหมาะกับรุ่นไหน เพราะตอนนี้ชักไม่มั่นใจแล้วฝีมือการตีก็กอล์ฟก็ไม่ค่อยได้เล่น ลูกบางทีตีลูก
ครับ
performance ก็หนักไป ตีลูกชั้นน้อยๆก็อาจจะ
เบาไป
เบาไปเลยไม่รู้แล้วมันจะต้องเหมาะกับยังไง
ครับ
ก็เลยวันนี้ก็ต้องมาถามเฮ้ย
โยโย่โย่
ครับ
อาบชาน
อ้าวสวัสดีครับโปร
นี่ ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชาน
อะไรกันอยู่ดูอะไรกันอยู่สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาขอความรู้อีกทีนึง
อืม
จาก Product Specialist ของเราพี่กระทิงนั่นเองวันนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าลูกกอล์ฟ
ครับ ครับ
HONMA เนี่ยตอนนี้กำลังแรงกำลังแรง เลยอยากรู้ว่าผมอะเหมาะกับรุ่นไหน
อ่าพอดีเลยเพราะว่าเนี่ยมีคนถามมาทาง
ครับ
YouTube ของ Club Master
ครับ
ครับ
ว่าเนี่ยลูกกอล์ฟแบรนด์ HONMA เนี่ยคือว่ามันมีรุ่นไหนบ้างเนี่ยแล้วเขาจะเหมาะกับรุ่นไหนเขามี
อืม
swing speed อย่างนี้มีเอ่อเรื่องของ ball speed ขนาดนี้นะอันไหนรุ่นไหน
ครับ
ครับ
เหมาะเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่กระทิงต้องช่วยผมตอบรายละเอียดให้กับนักกอล์ฟท่านนี้นิดหนึ่ง
ยินดีเลยครับโปรชานครับ
ครับ
ยินดีครับโปรต้องครับ
อ่า
ครับ ก็ตอนนี้นะครับ HONMA นะครับ จะมีลูกกอล์ฟนะครับ แบ่งได้เป็นเหมือนเป็นสี่ category
อืม
นะครับผมเอ่อ
สี่
เริ่มจาก category แรกเลยนะครับ ในกลุ่ม performance นะครับ ก็จะเป็นตัว ที ดับเบิลยู เอส แล้วก็ ที ดับเบิลยูเอ็กซ์
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวผมหยิบให้ให้ท่านผู้ชมดู
ครับผม
ให้ท่านผู้ชมดูว่า
ครับผม
ที ดับเบิลยู เอส กับ ที ดับเบิลยู เอ็กซ์
อุ้ยแต่กล่องดูแบบแพงมาก
ครับ
ดู
นะ
ใช่ครับไฮโซมาก
แพงไหม
เออ
หรูหราไฮโซโบใหญ่
ครับ
ใช่
นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้ก็เทียบ perform แล้วนะครับก็เหมือน
มามามาเดี๋ยวช่วย
อ่า อ่าโบชานช่วย
เจ้าตลาด number one number two เลย
อ่
น่า
ในราคาที่ถูกกว่าด้วยซ้ำ
า อ่า
ครับโครงสร้างก็คล้ายๆกันเปลือกเป็นยูรีเทนเหมือนกัน
า อืม
ครับ
นะครับโดยที่ตัวนี้นะครับจะเน้นเรื่อง spin แล้วก็ distance นะครับตัวนี้เน้นเน้นเรื่อง
อืม
distance แล้วก็ spin ตามมาครับ
อ่
อืม
ตัวนี้ soft กว่าด้วยนะครับครับ
า ครับ
อ่า
compression น้อยกว่าตัวนี้ครับ
อ่าก็ก็คือว่าอันนี้จะนุ่มกว่านิดนึงถ้าเกิดใครแบบชอบมันนุ่มๆรอบๆกรีนใช่ไหมตัวนี้อาจจะร้อนโด่งกว่าหน่อยนึง
ตัว ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อ่า
ก็เหมือนกับยี่ห้อดังที่เป็นตัว X อะไรนะครับอันนี้
อ่า
อ่า
ก็เหมือนยี่ห้อดังที่เป็นตัวธรรมดาอะไรเงี้ยครับ
อ่
อ่า
ครับผมครับเทียบกันได้เลยครับ
า ใช่
ครับครับครับอันนี้ก็คือแต่ว่าสวิงแล้วเราเราเราพูดถึงเรื่องของความเร็วไม้หรือว่า
ครับ
swing speed เนี่ยอาจจะเหมาะกับมารุ่นนี้ไหมฮะถ้าเกิดเป็นนักก่อล์ฟที่แฮนดิแคปต่ำๆตีแรง
เอ อ ตัวตัวนี้นะครับตั้งแต่แปดสิบ แปดสิบกว่าๆถึงเก้าสิบเนี่ยสบายเลย
ๆอืม
นะครับรุ่นนี้ก็ตั้งแต่เก้าสิบขึ้นไป
อ่าอันนี้พูดถึงเอ่อ
ครับผม
club head speed
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงวันนี้เราจะทดสอบจะลอง
อ่า
ครับ
ทดสอบลองตีให้ดูด้วย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อ่า
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วโอเคตอนนี้ก็คือเป็น high performance ละอัน
ครับผม ครับแล้วมา ครับ
High
นี้รุ่น
ครับ
Performance เขาเรียก
performance นะ
High Performance
high performance
ครับแล้วก็ใน
อ่า
อ่าโอเค
ในในกลุ่มตลาดใหญ่นะครับตลาดใหญ่ซึ่งเน้นเรื่องระยะทางนะครับระยะทางสำหรับคนที่อาจจะเป็น
ครับ
senior หน่อยผู้หญิงหน่อยหรือว่า junior หรือเด็กหรือว่าต้องการคนที่ตีแล้วไม่ได้ระยะนะครับจะเป็นผมจะแนะนำเป็นตัว
อืม ครับ
Speed Monster ครับ
อ่า
ครับเป็นเป็น
Monster
Dynamic Dynamic
ใช่ครับตัวนี้นะครับคือจะเป็นลูกกอล์ฟสองชั้นซึ่งซึ่งแกนกลางเนี่ยเขาพัฒนาใหม่นะครับ
อ๋อ อืม
ครับเป็นเป็นเหมือนแบบแกนกลางที่จะเด้งมากที่สุดในบรรดา
อืม
HONMA ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ครับก็จะได้ระยะที่ที่ไกลที่สุดของ
อ๋อ
HONMA
อ่า
ครับผม
นี่เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นลูกกอล์ฟ monster นี่ภาษาไทยแปลว่า
ใช่ปีศาจ
ปีศาจ
อสุรกาย
อสุรกายใช่
อสุรกาย
อ่า
ครับ
อสุรกายตีแล้วร่างกายกำยำเหมือนอสุรกายอ่
อ่า
ใช่ครั
โอเคโอ
า
บใช่
เค
คือสมัยก่อนลูกกอล์ฟ
ครับ
HONMA เนี่ยรู้น่าจะไม่ได้เป็นที่นิยมนะแต่ตอนนี้เริ่มได้รับความนิยมและมีการสอบถามเข้ามาในในทาง
ครับ ใช่ครับ
YouTube ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ใช่ครับ
อ่าที่โปรชันที่โปรชันได้บอกไว้ตอนแรกเนาะ
ครับใช่
ครับ
ใช่ก็แน่แน่นอนเลยคือถ้าพูดถึง
ครับ
HONMA เนี่ยเป็นเป็นแบรนด์พรีเมียมอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำลูกกอล์ฟมาแต่ว่าคือตัวลูกกอล์ฟเองเนี่ยมันก็ได้ได้ความตอบรับที่ดีในในทัวร์ที่ในญี่ปุ่นด้วยทั้งใน J
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า J Japan Japan
Japan
Japan Tour ใช่ครับ
Tour แล้วก็มีทั้ง เจ แอล พี จี เอ Tour
ใช่ครับ
อ่า
นะซึ่งมีผู้เล่นใช้กันเยอะมาก
ใช่ครับ
ครับ
นะอ่าอ่าโอเคโอเคแล้วยังมีอ่ารุ่นรุ่น
ใช่ครับครับ ครับ ยังยังมียังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับเอ่อจะเป็นลูกสองชั้นนะครับซึ่งเป็นราคาถูกนะครับ
ยังมีไหมครับ
อ่า
เรา HONMA จะใช้คำว่า ดี วัน นะครับ
ดี วัน
ครับ ดี วัน ตัวนี้นะครับ ดี วัน เนี่ยก็จะเป็นลูกที่ขายดีมากๆได้รับการต้อนรับดีมากๆตอนที่เข้ามาในประเทศไทยตอนนี้นะครับ
ขายดีมากจริงๆครับเพราะว่าผมผมดูแลลูกค้าอยู่ดีวัน
ขายดีจนมีไม่พอขาย ครับ
นี่หมดแทบจะหมดจากท้องตลาดแล้วตอนนี้
อ่าเอาแล้วแล้วไอ้ตัวนี้มันต่างยังไงกับตัวรุ่นของ
ใช่ครับ
ดี วัน Speed Monster ครับเขาลองเปรียบเทียบระหว่างสองรุ่นนี้กันนิดนึง
เอ่อ แตกต่างกันที่แกนกลางครับ
อืม
ตัวแกนกลางตัวนี้จะมีเหมือนกับค่าการยุบตัวแล้วก็ดีดตัวที่มากกว่าตัว ดี วัน
ครับ
อืม
นะครับแกนกลางตัวนี้เป็นเป็นการเทคโนโลยีใหม่ที่ HONMA ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ
ครับ
มันจะเด้งเด้งได้มากกว่าตัว ดี วัน
ครับ
ครับแต่ราคาก็จะแพงกว่า ดี วัน นิดนึง
อ่ามันอาจจะเปรียบเทียบกันด้วยราคานิดนึงแต่
นะครับ
อ่า
ใช่ครับ
ว่าถ้านักกอล์ฟสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มเนี่ย
ครับ
ใช้ลูกผมพยายามเน้นย้ำเสมอว่าใช้ลูกใหม่ดีกว่าที่ใช้ลูกที่ใช้แล้วตกน้ำอ่ะ
ใช่ครับ
อืมอืม
ใช่ครับยังไงก็ดีกว่า
ต่อให้ยังไงลูกใหม่ก็จะดีกว่า
ครับผมผมเคยได้เอารุ่นนี้มาให้คุณพ่อเล่นนะครับอย่างสมมติคุณพ่อผมเนี่ยเหล็กเจ็ดเนี่ยตีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ
อืม
อืม
นะครับ พอมาใช้รุ่นนี้ปุ๊บ
ร้อยแปดสิบ
ไม่ถึงครับ ก็
อ๋อโอเค
ขึ้นขึ้นมาแล้วอยู่ประมาณ
บุคลิกเปลี่ยน
อยู่ประมาณเกือบแบบร้อยสามสิบเกือบตกนะครับ
อ่าสิบหลาในชีวิตเปลี่ยนนะโปรชาน
อ่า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 
ใช่ครับใช่ครับ
มีมันมีกำลังใจสำหรับคนที่ตีกอล์ฟแล้วแล้วรู้สึกว่ามันมีแต่จะถดถอย
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่เพิ่มมาสิบหลานี่มันมันทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่เล่นเล่นเล่นง่ายขึ้นเยอะครับเล่นง่ายขึ้น
อืมอืม
โปรชานนะ
เยอะครับ
อืมอืมแล้วรุ่นแล้วรุ่นนี้แล้วรุ่นนี้มันมีหลายสีด้วยป่ะครับเนี่ยที่
นี่ขนาดชุดเหล็กนะครับ
นี่
ครับรุ่น
ผมดูเนี่ย
แหละเขาเรียก multi color
รุ่น รุ่นนี้จะมี ครับ
อันนี้
multi color
ครับผม
อ่าละมี multicolor
ภาษาอังกฤษว่า
multi ก็คือว่าหลากหลายหลาก
multi
ใช่ครับ
หลาย multi อ่า
ภาษาไทยก็คือหลากหลาย
ใช่ครับ
อ่าหลาก
นะ
ครับ
หลายใช่
มันก็ได้มัน
ใช่ครับก็จะมี
อรรถรส
มีสองแบบให้เลือกนะครับ มีสี่สีในหนึ่งกล่อง กับสีขาวอย่างเดียว
อ่า ใช่เราก็
อืม
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเราก็ตีสี่วันวันจันทร์วันพฤหัสวันอังคารแล้วก็วันพุธ
ครับ ครับ
และ
อ่า
ครับผม
และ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 เอาคำสำหรับคุณเนี่ยสีไหนเนี่ยตีสกอร์ดีสุด
ครบสี่สีอะ
สีชมพู
สีสัน
ครับ
colorful ผมตีได้ทุกสีอะ
ครับผม ครับ <chuckles>
ไม่ของผมนี่เขียวเลยเขียวเหนียวซับเขียวเหนียว
เขียวนะ
ครับเขียวเหนียว
ซับอ่
ผมก็เขียวเหนีย
ซับ
า
วซับอ่า
ครับผม
อ่า
เหมือนกันเหมือนกันนี่ตีได้สี่วันละ
ครับ ใช่ครับ
โหลหนึ่งตีได้สี่วัน
ครับแล้วราคาถูกมากเลยนะครับโปรชานครับ บอกราคาแล้วจะแบบว่าจะอึ้ง
ใช่ถ้ายังไงมาลองมาดูได้ที่ร้านเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อืมอืม
ราคาเรื่องราคา
ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ได้ให้พี่กระทิงหรือยังมีอีกครับ
ครับยังมี ยังมีอีกรุ่นนึงครับ เนื่องจากว่า ดี วัน นี่เป็นลูกสองชั้นที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าเปลือก
อ่า
เปลือกจะเป็นเปลือกธรรมดานะครับ HONMA ได้ออกมาอีกรุ่นหนึ่งเป็น ดี วัน Spin นะครับ ก็คือเอา
อ่า
ดีวัน
อ๋อ
ตัว ตัวธรรมดาเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลือกให้เป็นยูรีเทน
มาผนวก
เพราะฉะนั้นเป็น
อืม
ก็กลายเป็นลูกสองชั้นที่มีอัตราการ backspin ที่มากกว่าเหมือน
อืม
เหมือนเป็นลูก สามสี่ ชั้นได้เลย
อ่า
ครับ ในขณะที่เป็นแค่สองชั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวสองรุ่น ดี วัน เนี่ยจะเป็น compression ต่ำนะครับ เริ่มทำงานตั้งแต่ความเร็วหัวไม้ตั้งแต่ หกสิบ ขึ้นไปครับ
หกสิบอ่าตอนแรกผมนึกว่าเจ็ดสิบ
ทำงานแล้วครับ
อ่
ครับหกสิบ
หกสิบ
า
ขึ้นไปก็ทำงานแล้วครับ
ทำงานแล้วหกสิบนี่นะ
อ๋อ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 
ครับผม
เวียงเวียงไปก็ไกลแล้วพูดง่ายๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยมันจะมีอ่ะทั้งหมดคือสรุปก็คือสี่รุ่นด้วยกันใช่ไหมสี่รุ่นด้วยกันในสี่
ใช่ครับใช่ครับ
category ก็มีตัวที
ใช่ครับ
ดับเบิลยูใช่ไหมครับตัว
ครับใช่ครับ
ที ดับเบิลยูนี่ก็มี X กับ S
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ไปตัว
Speed Monster
D Speed Monster ไอ้
อ่า
ครับผม
ตัว ดี วันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็มีไอ้ตัว
ดี วัน Spin
ดี วัน Spin
อ่
ใช่ครับ
ดี วัน Spin นะครับแล้วก็
า
ใช่ครับ
มีตัวที่ใช้ได้หลากหลาย
ครับ
ใช่ครับ
ที่เป็นตัวดี วัน Distance
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ครบ ครอบคลุมกลุ่มทั้งหมดแล้วครับ
เลยเอากล้องมาเอ้ยเอากล่องมาสีเขียวเหนียวซับให้ประชา
อ่า
อ๋อ ครับ
ถ้างั้นเนี่ยเราต้องอย่ารอช้าเดี๋ยวเราต้องให้โปรต้องเนี่ยลองลอง
นะ
test ให้ผม
ลองเทสให้
test เดี๋ยวลอง
ดูหน่อยลอง
ดูหน่อย
test
test ให้ดู
ใช่ครับ
ให้ดู
นิดนึงนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อ่า อ่าตอนนี้คือได้ลอง
ครับ
แล้วกี่รุ่นด้วยกันครับ
ตอนนี้ได้ลองไปทั้งหมด
พี่กระทิง
สาม รุ่นครับ
ครับ
ครับเพราะว่า
อ่า
สาม รุ่นนี้น่าจะเข้ากับบุคลิกการตีของโปรต้องได้มากที่สุดนะครับ
อืม
อืมครับครับครับ
ครับผม รุ่นแรกที่ได้ลองไปจะเป็น ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็น ที ดับเบิลยู เอส นะครับ แล้วก็ตัวที่สามจะเป็น
อืม
Speed Monster ครับ
อ่า
อ่า
จากที่เราทราบกันนะครับ ของโปรต้องเนี่ยเหล็กเจ็ดจะ ball speed เฉลี่ย average จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบไมล์ครับ
ร้อย อ่าร้อย
อืม
นะครับโปรชาน
ยี่สิบใช่ใช่ใช่
อ่าบอกบอสปีด
ทีนี้ ไอตัว ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับโปรต้องสามารถทำ ball speed ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เลยครับเอเวอเรสนะครับ
อื ม
ในในขณะที่ไอตัว ที ดับเบิลยู เอส เนี่ย ball speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
อืม
ครับก็จะตกมาหน่อยนึงเพราะว่าตัวตัว
ครับ
ที ดับเบิลยู เอส เนี่ยค่า compression มันน้อยกว่า
ครับ
โปรต้องก็เป็นคนตีแรงครับเพราะฉะนั้น
อ่า
อ่า
ต้องลูกลูกมันต้อง firm กว่านิดนึงนะครับก็ถึงจะได้
อ่าครับ
ball speed ที่ดีขึ้นนะครับ
อืมอืม
โอเค
ในขณะที่ตัว Speed Monster นะครับโปรต้องก็สามารถทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหมือนกันครับ
อืม
อืม
รุ่นที่สามที่ที่โปรต้องลองครับจะเป็นรุ่น Speed Monster นะครับ
อื ม
Speed Monster เนี่ยโปรต้องสามารถทำความเร็วลูกได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามไมล์
โอ้ my
อ่าก็
นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ
god
ก็เท่ากับตัวที
สามไมล์
ดับเบิลยู เอ็กซ์
ครับเพียงแต่ว่าตัว
อ่า
ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ มันจะมีเปลือกที่เป็นยูริเทนอัตรา backspin จะมากกว่า
อ๋อ
อืม
ครับแต่ก็ขึ้นมาสามไมล์เลยนะครับอาจารย์
อ่า ครับ
ครับ
ไมล์หนึ่งก็สองหลากว่าๆแล้ว
ครับ
เจ็ดแปดล้านแล้วนะอ่าอ่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า แต่ตัวเหล็กเองเนี่ยมันก็ต้องมีความคือความไกลก็สำคัญแต่มันก็จะมีตัวที่เป็นทั้งตัว
ครับ ใช่ครับ
launch แล้วก็ตัว spin ตัว spin
ตัว spin ด้วย
ครับ
ใช่ไหมเพราะลูกมันต้องตกแล้วก็อยู่ใกล้ธง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
ใช่ครับเอ่ออย่างอย่างโปรต้องนะครับเฉลี่ยที่เมื่อกี้เราดูค่าใน
สปิน
TrackMan นะครับ
ครับ
เหล็กเจ็ดของโปรต้องเนี่ยเอเวอเรสจะอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย รอบ
โอ
อืม
นะครับ
้
ครับ
ทีนี้พอมาตีตัว ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับตัวอัตรา
ครับ
backspin จะขึ้นไปประมาณ หกพันหกร้อย เลย
อืม
อืม
ครับในขณะที่ ที ดับเบิลยู เอส จะขึ้นไป หกพันเจ็ดร้อย
ครับ
อืม
ครับแต่พอมาตีตัว Speed Monster นะครับจะจะหล่นลงมาเหลืออยู่
มอนสเตอร์
หกพัน รอบ
อื
อืม
ครับครับ
ม
ครับก็คือตัว Speed Monster นี่อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าเพราะว่าด้วยที่คือความแรงของโปรต้องเนี่ย
ใช่ครับ
และวิธีการตีเนี่ยมันลูกมันจะออกมาแล้วตกแล้วบนกรีนแล้วมันจะวิ่งไป
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อืม
อ่าฉะนั้นหกพัน
ครับมันจะ release ไปเยอะกว่าน้อยไปใช่ครับ
นี่น้อยไป
ปลายตัวสปินมันน้อยกว่า
น้อยไป ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ ถ้างั้นเราก็ดูกันแล้วเนี่ยทั้งสามรุ่นเนี่ยโปรต้องก็จะเหมาะกับตัว
ทีดับเบิลยู เอ็กซ์ ครับ
ที ดับเบิลยูเอ็กซ์
X นะฮะ The Chosen ที
ครับที ดับเบิลยู เอ็กซ์ครับ
ดับเบิลยู เอ็กซ์
ใช่ครับผม
อ่า
คือสรุปแล้วทุกอย่างที่ครบเครื่องหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว ที ดับเบิลยู เอ็กซ์นะครับสำหรับตัวโปรต้องเอง
ใช่ครับใช่ครับ ครับก็จะเหมาะกับเขามากที่สุด
ครับ
นะครับ
อ่า
เพราะพี่กระทิงได้ chosen ให้ผมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อ่าคือไปเลือกให้คุณเรียบร้อย
อ่า
ใช่
เลือก
แล้ว
ครับเพราะว่าผมผมดูจากค่าจากค่าใน
ให้ได้เรียบร้อยแล้ว
TrackMan นะครับและดูจากสไตล์การตีของโปรต้องนะครับเหมาะที่สุดแล้วครับ
ครับ
อ่าครับ
อืม
ครับผม
อ่าทีนี้ทางท่านนักกอล์ฟเนี่ยที่กำลังชมอยู่สนใจที่จะไปลองพวกรุ่นต่างๆเนี่ยของ
ครับ ครับ
HONMA เนี่ยฮะ
ครับผม
ทั้งทั้งสี่ category เลยเนี่ยครับไปได้ที่ไหนครับพี่
ครับผม ครับก็จะมีที่เคียงหวนนะครับที่อาคารเคียงหวนนะครับแล้วก็ที่สนามไดฟ์กอล์ฟชาแนลนะครับแล้วก็ที่ที่นี่นะครับ
ครับ
ไปครับ
ที่พายคลับนะครับแล้วก็จะมีที่สยามคันทรีคลับ
อ่า กรุงเทพกีฬาอ่า
สยามคันทรีคลับเอ่อพัทยานะครับแล้วก็กรุงเทพกรีฑา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เจปาร์คศรีราชาครับผม
ครับ
ครับ ตลอดจนอาห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็ dealer ของเราด้วย
ชั้นนำ ใช่
ครับ
ครับ
ครับใช่ครับสามารถลองได้ครับผม
แล้วเมื่อสักครู่นี้ตอนหลังไมค์นะครับมีโปรต้องมีแอบกระซิบผมมาว่า คือตอนนี้เนี่ยใกล้ช่วงปีใหม่แล้วแล้วเนี่ยแล้วแล้วมีโปรโมชั่นมากมาย
คริสต์มาส อ้าวโห
สำหรับไอ้เจ้าตัว HONMA ทั้งสี่รุ่นนี้เลย
ใช่เลยครับ
ใช่ครับต้องครับ
นะฮะ
ทั้งโปรโมชั่นทั้งเร็วทั้งแรง
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ต้อนรับคริสต์มาส and Happy New Year
ถูก
ใช่ใช่
อ่า
ต้องครับ ใช่ครับ
Jingle bell jingle
Jingle
<laughs>
bell jingle all the way
Bell อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับ
แน่นอนแน่นอน
oh much fun it is to ride in a one horse open sleigh hey
อ่าแปลว่าอะไรอ่ะ
เออครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ อ่า
เฮ้ยคุณคุณเป็นซานตาคลอสไง
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วคุณเตรียมของขวัญให้ผมหรือยัง
ซานต้า เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยปีใหม่นี้
ผมผมไม่เตรียมให้คุณแล้วนะแล้วก็พี่กระทิงด้วย
โอ้ขอบพระคุณเลยครับขอบพระคุณเลยครับ
ได้เลยขอบพระคุณล่วงหน้าขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมครับ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนผมไม่แน่ใจว่าเอ่อสั่งไปยังไงก็ลืม
ครับผม
อ้าว
กดสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกด
โอ้โห
<laughs>
สั่งก่อน
โอเค
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กระทิงมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับครับยินดีครับ
ผมได้
ทิงครับฮะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับครับ
ได้ได้ได้ความรู้แบบเยอะมากเลยเกี่ยวกับ HONMA ในทั้งสี่รุ่นนี้เลยนะสี่ category นะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
และเดี๋ยวนี้นี่คุณนี่นะตอนใช้ไม้
อ่ะ
<chuckles>
เพื่อทดสอบนี่ไม่ธรรมดานะคุณ
เนี่ย
คุณไปเป็นตอนนี้กี่ดาวแล้วตอนนี้
ตอนนี้นี่สี่ดาวแล้วเนี่ยมาทดสอบสี่รุ่นก็เลยต้องใช้สี่ดาว
โอ้โห
จออีกนิดนึงก็จะเป็นจอมพลแล้ว
โอ้โห
ก็ตอนนี้ตอนนี้พลเอกอยู่ตอนนี้พลเอกอยู่สี่ดาว
<laughs> ครับผม
อ๋อ
เลยไฮโซหรูหราหมาเห่า
ครับ
โอ้โหไม่
สีก็สวยใช่ครับ
แน่นอน สีสวยนะฮะ
ไม่ธรรมดา
เหมาะเหมาะกับคนไฮโซอย่างปอต้องเขาครับ
โอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ <chuckles> ครับ